สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายทอทันปรีชตรีวงศ์เลขที่5ม201ครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมเด็กชายนิธิวัฒน์ ฟานันดาโรจน์ม201เลขที่6ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมเด็กชายปวีณภัทร กาญจนะนิตยานนท์ม201เลขที่7ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมเด็กชายภควัฒน์ ด้วนโมสิกม201เลขที่8ขอบคุณครับ
ผมชื่อเด็กชายภูริภาควิสิทธิ์ม201เลขที่10ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมเด็กชายภูวเดช บัวผุด ชั้นม201เลขที่11ขอบคุณครับ
คลิปนี้เป็นการสอนด้วยจิตอาสาเพื่อให้ความรู้แก่น้องๆ หากมีข้อผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วย มาที่ข้อ22นะครับ ตัวละครนี้ก็มีอยู่2คนคือเฟิร์นกับแลน เฟิร์นพูดว่าอะไรก็ไม่รู้จุดๆแล้วแลนก็พูดว่า the third the third มันก็คือ3ลำดับที่3ลำดับที่3 choice มาดู choice กันเลยครับ choice ข้อแรกก็คือ what time is it ก็คือเวลากี่โมง ข้อ2ก็คือ how much is the durian durian นะครับ durian ก็คือความหมายคือทุเรียน ซึ่งมันจะแปลว่า ทุเรียนราคากี่บาท ข้อที่3นะครับ คือ how many rooms are there คือมีห้องอยู่เท่าไหร่ ข้อที่4ครับคือ which floor are you going to คือคุณจะไปชั้นไหน เราก็เอาทั้ง3ข้อมาแทนค่าเลยครับ ข้อแรกคือเวลากี่โมงแล้วแลนก็บอกว่าลำดับที่3ซึ่งมันก็ไม่ได้ครับ มันไม่เหมาะสม มันใช้ไม่ได้ มันไม่ควรมาถามเวลา ข้อ2ก็คือ how much is the durian คือทุเรียนราคากี่บาท แลนก็บอกว่าลำดับที่3มันก็ the third มันก็ไม่ได้ เพราะว่าเวลาถามราคา มันต้องตอบเป็นจำนวนแบบ cardinal number คือเลขปกติคือ 1 2 3 1 2 1 2 3 1 2 3 4 อะไรแบบนี้ครับ มันก็เลยไม่ได้ ข้อที่3คือ how many rooms are there ถามว่ามีห้องอยู่เท่าไหร่ แล้วแลนก็บอกว่า the third เวลาถาม how much how much how many ก็ต้องตอบเป็นจำนวน cardinal number คือลำดับปกติ คือเลขปกติ เลขจำนวนนับปกติคือ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นะครับ นั่นแหละ มันก็เลยใช้ไม่ได้ เพราะเลข the third เนี่ย มันมี the นำหน้า ซึ่ง the มันก็คือ ordinal number ordinal number ก็คือลำดับ Ordinal number คือลำดับที่ ส่วน cardinal number เลขทั่วไป ซึ่ง cardinal number ก็คือพวก 1 2 3 4 1 2 3 4 อะไรแบบนี้ แต่ถ้าเป็น cardinal number นะครับ ก็คือพวกที่มี the นำหน้าแล้วก็บวกด้วยตัวเลขแล้วก็เติม ส่วนใหญ่ก็จะเติม th หรือไม่ก็เปลี่ยนรูป ซึ่ง the third มันก็คือลำดับที่ 3 คือเทียบก็คือ three ครับ มาต่อเลยนะครับ คือ which floor are you going to? คุณจะไปชั้นไหน แล้วก็บอกว่าลำดับที่ 3 ซึ่งเวลาเราถามจะไปชั้นไหน เราต้องตอบเป็นลำดับที่ครับ ลำดับที่ก็คือ the third ซึ่ง the third เนี่ยลำดับที่ 3 เวลาถ้าถามเป็นชั้น มันก็จะแปลได้อีกความหมายก็คือ ชั้นที่ 3 ครับ ก็เลยจะได้คำตอบของข้อนี้นะครับ ก็คือ ตอบข้อ 4 ครับ ขอบคุณครับ